รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ เลอิสริยะค่ะ ขณะนี้เราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
สวัสดีค่ะ
หลวงตาคะมีคำถามนะคะว่าทำไมคะผู้หญิงจึงเข้าวัดหรือว่าปฏิบัติธรรมมากกว่าผู้ชายคะหลวงตา
เจริญพร พิธีกรถามนี้ก็ดีส่วนมากแล้วเป็นจริงๆนะผู้หญิงเนี่ยจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมมากกว่าผู้ชายเพราะผู้ชายได้มีโอกาส <coughs> ได้บรรพชาเป็นสามเณรได้มาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าถือว่าได้สร้างบารมีมาตลอดกาลตลอดเวลาหรือว่าบางครั้งบางคราวก็มัวเมาประมาทขาดสติหรือว่าทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวก็จึงไม่มีเวลาที่จะเข้าวัด เหมือนกับสตรีเพศอย่างนี้ก็มีอยู่ก็ต้องขอ ให้ข้อคิดว่าเราท่านทั้งหลายนี่พิธีกรถามแล้วว่าทำไมผู้ชายจึงไม่ค่อยเข้าวัดฉะนั้นเราต้องเข้าวัดให้มากอย่าให้เพศสตรี ท้วงติงได้ว่าทำไมเป็นผู้ชายไม่เข้าวัดไม่ปฏิบัติธรรมฉะนั้นเราอย่ายอมนะแพ้ เพศสตรีว่าสตรีเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์มากกว่าเพศชายเจริญพร
ค่ะ หลวงตาคะบางคนปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยไม่ก้าวหน้าหรือว่าไม่คืบหน้าในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเกิดการท้อแท้ค่ะ แบบนี้เราควรจะทำอย่างไรคะหลวงตา
เจริญพรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าบางทีเราก็ปฏิบัติไม่ถูกทาง หรือได้ครูบาอาจารย์ที่ชี้แนะแนวทางแล้วเราไม่เข้าใจหรืออาจารย์ที่ชี้แนะแนวทางท่านเองก็หลงทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ทำให้ย่อท้อแล้วก็ ไม่ได้ บรรลุ คุณธรรมชั้นใดชั้นหนึ่งหรือประการหนึ่งก็เป็นเรื่องของ บุญกุศลบุญบารมีในอดีตชาตินั้นก็ส่วนหนึ่งเพราะบุญบารมียังไม่ เต็มขั้นก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุคุณธรรมได้บางครั้งก็จะเบื่อหน่ายในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมได้เจริญพร
ค่ะหลวงตาอย่างที่เขาว่าการนั่งสมาธิก็เหมือนกันนะคะการนั่งสมาธิเนี่ยเราต้องมีบารมีมาก่อนหรือว่ามีบุญมาก่อนเราถึงจะมีสมาธิหรือนั่งสมาธิได้ เกี่ยวกันไหมคะหลวงตา
เจริญพร คือบุญบารมีเนี่ยเรา เราได้มาตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดกายละ ที่เราได้กำเนิดเกิดกายมาเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะบุญบารมีเก่าของเรา ที่บำเพ็ญไว้ในอดีตชาติ เมื่อล่วงลับดับจิตไปแล้วล่วงลับดับชีพไปแล้วก็ไปเสวยสุขในภพใหม่ภูมิใหม่ในภพใหม่ภูมิใหม่แล้วก็เมื่อหมดบุญแล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็มามีโอกาสมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาก็ถ้ามีบุญบารมีแก่กล้าก็สามารถที่จะบรรลุคุณธรรมได้เพราะนั้น บุญบารมีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องสะสมอบรมไว้ตลอดกาลตลอดเวลาอย่าประมาทอย่าขาดสติเราปฏิบัติธรรมแล้วก็จะเพลิดเพลินเจริญใจไม่เบื่อหน่ายต่อการประพฤติปฏิบัติแล้วก็สามารถบรรลุคุณธรรมได้เจริญพร
สาธุค่ะหลวงตาหลวงตาคะวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่างไรคะหลวงตา
เจริญพร วันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยนะ เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เมื่อทรงตรัสรู้แล้วนะตรัสรู้ตั้งแต่วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำพระองค์ก็ทรงระลึกนึกถึงผู้มีพระคุณคือดาบสทั้งสองแต่ดาบสทั้งสองก็ได้ล่วงลับดับชีพไปแล้วก็ระลึกนึกถึงเบญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าพระองค์ก็จึงได้ทรงเสด็จไปแสดงธรรมโปรดเบญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าให้ด้วยดวงตาเห็นธรรมคือแสดงอะไรพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรหรือว่าการหมุนกงล้อแห่งธรรมแล้วก็ท่านอัญญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมณเมื่อวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปดในสมัยพุทธกาล สองพัน กว่าปีมาแล้วแล้วก็พระธรรมคำสั่งสอนพระองค์นั้นก็ยังดำรงคงอยู่ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติได้ปฏิบัติกันหรือได้ฟังธรรมเป็นประจำว่าภุมมานังเทวานังนะบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรย่อๆนะเพราะเวลามีน้อยเจริญพร
ค่ะหลวงตาวันที่สิบสามวันอาสาฬหบูชาวันที่สิบสี่ก็เป็นวันเข้าพรรษาก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเช่นกันนะคะหลวงตา ทางวัดหัวกระบือมีการจัดงานหรือว่าอะไรหรือเปล่าคะหลวงตา
เจริญพร เจริญพร วัน เข้าพรรษาก็จะมีการจัดทำบุญตักบาตร ที่อุโบสถหลังใหม่แล้วก็ถวายเทียนพุ่มพรรษาหมายว่าของใช้ผ้าอาบน้ำฝน นะแล้วก็ สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นกับพระคุณเจ้าที่จะต้องใช้อุปโภคบริโภคในระหว่างเข้าพรรษาแต่ว่าจริงๆก็ทำกันตั้งแต่วันอาสาฬหบูชาแล้วโยมก็จะนำเอาสิ่งของเครื่องใช้มาถวายแด่ พระคุณเจ้าที่อุโบสถวัดหัวกระบืออุโบสถหลังใหม่นะหลังใหญ่เนื้อที่สี่ร้อยตารางวาแต่ว่าทุกวัดนะโยมทุกวัดก็จะจัดกันเหมือนกันหมดทุกวัดนะถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็ มาทำบุญใส่บาตรกันอย่างวัดวารามนั้นๆเจริญพร
ก็อยากให้หลวงตาพูดถึงอุโบสถหลังใหม่ด้วยค่ะที่หลวงตากล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะว่า หลวงตาสร้างไปแล้วก็ใช้ไปด้วยอะค่ะทำกิจของสงฆ์ในอุโบสถหลังใหม่ด้วยอะค่ะ
เจริญพร อุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาแทนอุโบสถเล็กๆหลังเนี่ยนะโยมถ้าเอาหลังนี้ไปใส่อุโบสถหลังนั้นคงจะได้ประมาณสักสี่ห้าสิบหลังนะสี่ห้าสิบหลังคงยังไม่เต็มอุโบสถหลังนั้นนะเป็นอุโบสถที่ใหญ่มากเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาก็สร้างไปใช้ไปโยมเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยงานทำบุญครบรอบวันเกิดหลวงตาเลิกงานบวชนาคหมู่ งาน กันกตัญญูบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาก็ใช้อุโบสถหลังนี้จริงๆใช้มา สามสี่ ปีละกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารแม้แต่มหาพระมหาเถระหรือพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่ท่านได้เมตตาเดินทางมา เจริญพุทธมนต์เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมท่านก็ชื่นชมยินดีว่า โอ้พระครูอุโบสถหลังนี้มันใหญ่โตมโหฬารแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากแล้วก็ยังเป็นจุดสนใจจุดหนึ่ง เป็นจุดชมวิวด้วยนะชมพระอาทิตย์ขึ้นชมพระอาทิตย์ตกเป็นจุดตากอากาศและต่อไปบนอุโบสถจะมีกังหันลมมีอ่าเรียกทำไฟโซลาร์เซลล์ทำอะไรอะไรหลายๆอย่างเจริญแผงโซลาร์เซลล์
แล้ววัดหัวกระบือค่ะมีอะไรที่น่าชมอีกบ้างคะหลวงตา
เจริญพร วัดหัวกระบือเนี่ยมีจุดที่ควรศึกษาเรียนรู้น่าชมมากที่สำคัญก็อุโบสถหลังนี้ถึงจะเล็กและคับแคบแต่เป็นอุโบสถที่เป็นจุดสนใจที่โยมสมควรจะมาดูว่าอุโบสถที่เล็กในกรุงเทพมหานครนะและอุโบสถที่เก่าอายุถึงสองร้อยแปดสิบปีแล้วอุโบสถหลังนี้ก็ยังมีพระประธานคือหลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยโยมเข้ามากราบ มองพระพักตร์ท่านจะยิ้มโยมมาบางทีมีเรื่องร้อนรุ่มกลุ้มใจมาพอมากราบหลวงพ่อโตบอกกราบแล้วฉันสบายใจแล้วขอโชคขอลาภขออะไรก็ได้เนี่ยเพราะนั้นมีหลายจุดจุดเนี่ยที่สนใจก็นี่แล้วยังมีสวนถวันลานบุญนะฮะก็ยังมีเทพต่างๆแล้วก็ยังมีอุทยานวังมัจฉาวังประบึกตรงนั้นก็มีปลาบึกตัวใหญ่ๆปลาบึกตัวใหญ่มากและยังมีอะไรองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าอุโบสถก็ชุดหนึ่งแล้วก็ด้านหลังอุโบสถนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะแล้วก็ยังมีโคกระบือมีอะไรต่ออะไรมากมายหลายสิ่งหลายประการที่วัดหัวกระบือนี่เรามีมาตรการป้องกันคือมีเจลล้างมือมีเครื่องเช็คอุณหภูมิแล้วก็ยังมีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะมีหลวงพ่อโต หมอยาคอยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองยันโยมมาวัดหัวกระบือได้ตลอดกาลตลอดเวลาไม่ต้องเกรงไวรัสโควิดว่าจะมีพิษร้ายทำลายโยมเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนก่อนจะถึงวันเข้าพรรษาคือวันอาสาฬบูชาวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด แล้วก็วันเข้าพรรษาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ก็โปรดได้พาหนูหนูน้องๆคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่าเข้าหาวัดเขาศาสนาโดยเฉพาะอย่าทอดทิ้งวัดใกล้บ้านนะต้องดูแลอุปถัมภ์บำรุงวัดใกล้บ้านแล้วก็ที่วัดหัวกระบือนี้ ก็ได้จัดพิธีทำบุญใส่บาตรถวายเทียนพรรษาแล้วก็โดยเฉพาะก็จะมีเวียนเทียน นะเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬบูชารอบอุโบสถหลังนี้นะก็โยมมาเวียนได้ตลอดกาลตลอดเวลาตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้านะแล้วก็มาร่วมถวายสังฆทานทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาซื้อสินค้าราคาถูกนะมารับแจกอาหารเรามีโรงทานทุกวันพระทุกวันอาทิตย์โยมมีโอกาสก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรท้ายที่สุดนี้กล้าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพมิตรไทยแลนด์เวิลด์ขอทุกท่านจงประสบจากความสุขความเจริญขอทุกท่านจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปในสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณ พี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนาเพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี
ี
ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสีก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเร้าลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือวัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบื อ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วหนอ ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อ ก็เสริมเติมโต ญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามพระกินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา